สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะมาทำการโหลดโช้คหน้า แล้วก็เปลี่ยนโช้คหลัง ทำให้มันขับง่ายขึ้น ผมสูง 168 เซน เวลาเดินหน้าถอยหลังกับรถ มันจะลำบาก มันจะเป็นแบบเนี้ย ไม่ค่อยมั่นใจ แล้วก็จะมีของแต่งอีกนิดหน่อย เดี๋ยวเราไปดูการทำกันเลยนะครับ ช่างเตรียมเครื่องมือในการทำการโหลดโช้ค ใช้เครื่องมือ เริ่มแรกก็วัดโช้คว่าเราจะเอาเท่าไหน แล้วก็คลายน็อตโช้คทั้งสองข้างมีฝั่งละ2ตัว พอคลายโช้คด้านล่างเสร็จก็ไปดูด้านบน เปิดเก๊ะออกมาทั้งสองข้าง ตรงข้างจะมีฝาจุกปิดรูอยู่ ให้เราหันแฮนด์ไปมาเราจะเห็นน็อต ก็คลายน็อตตัวนั้นออก ทำทั้งสองข้าง ก็มาวัดดูว่าจะเอาเท่าไหน แต่ผมโหลดไปครึ่งนิ้ว พอโหลดเสร็จก็ขันกลับเข้าที่เหมือนเดิมพอโหลดโช้คหน้าเสร็จก็มาทำชิวหน้าแต่ง ชิวอันนี้มันเป็นของ NMAX 300 ตัวเก่า ก็มาเจาะรูแล้วก็จะใส่กระจกติดข้างๆ เดี๋ยวทำเสร็จแล้วก็ลองมาดูกันนะครับ ใส่เสร็จก็ทำการเปลี่ยนฝาครอบเบรกกับติดบาร์แขวนของ ทีนี้เราก็จะมาเปลี่ยนโช้คหลังกันนะครับ โช้คหลังเป็นยี่ห้อ SPN Plus Adjust X-Max 300 ยาว 350 มิล คนขายบอกว่าใส่ได้ โช้คของเดิมติดรถยาวประมาณ 365 มิล เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าจะใส่ได้หรือไม่ได้ ลองใส่แล้วหูโช้คล่างใส่ไม่ได้ ต้องเจียออกข้างละมิลถึงจะใส่ได้ พอใส่โช้คหลังเสร็จก็มาใส่แผ่นรองเท้า เป็น CNC เวลาแกะก็แกะไม่ยากแกะง่ายๆ ใช้พลาสติกสำหรับงัดรถ ก็ออกง่ายๆ ทีนี้ก็มาดูตรงถังน้ำมันจะมาแกะสายที่มันเกี่ยวฝาถังน้ำมันออก มันเกะกะ เวลาเติมน้ำมันมันปิดยาก ปิดลำบาก
ถอดแล้ว
แกะออก
ทำไงวะเนี่ย
ช่างใช้ไขควงงัดนิดเดียวก็ออกแล้วครับ ออกง่าย พอละ
โอ้เพิ่งเห็นนะเกะกะดู รำคาญเลยตอนใส่อะ
ทำเสร็จแล้วเรามาดูรอบๆคันตัวรถกันนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง สวยงามแค่ไหน ตอนนี้อยู่ริมเขื่อนหน้าวัดช่องลม ลมก็จะแรงๆหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็จะมาลองขับดูใหม่ว่าจะเป็นยังไงมั่ง จะขับง่ายขึ้นไหม ขับง่ายขึ้นกว่าเก่าเยอะ มั่นใจ เท้าถึงพื้นพอดี ทำแล้วสวยดูดีมากครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ